เฮ้ยมึง
มึงนำไปก่อนก็ได้ตรงไปเลยอ่ะ
จะถึง 5 ทุ่มแล้ว
มันจะมีถ้ำสองอันไว้เป็นถ้ำดินฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวากับถ้ำหิน
เฮ้ยเหี้ยแม่งเหมือนแบบ แมปที่มันคล้ายหนังไอ้นั่นอะ ที่ประตูมันจะปิดทุกๆทุก
อะไร อ๋อเออใช่
ตอนกลางคืนอะ ฟอร์จูนขุดเร็วอุ้ย เย็ดแม่เย็ดแม่ ตกใส่หัวกู
ไงวะ
creeper ตกใส่หัวกู
ขึ้นดิขึ้นดิ
กูก็ว่าเสียงอะ กูว่าเสียงอะไรวะ
มึงจะตีกูทำ
โอ้โห โอ้โห
ไงมึงวะเพื่อน
อยากให้เธอลอง ก็ creeper ประมาณ 4-5 ตัว
อุ้ยหุยเชี่ยเกือบ ไอ้ตั้มข้างล่างไม่งหลุมโคตรลึกอะ ตกไปกูว่ากูตายว่ะ
หินเฮ้ยหินน้อยหินน้อยเฮ้ยถ้ำนี้เฮ้ยถ้ำหายากเฮ้ย
เฮ้ยนี่ตรงหน้ามีข้างน้ำมีน้ำลงอยู่
น้ำอะไรน้ำว่าวะ
อุ้ยเชี่ย skeleton มึงดูดิเฮ้ย
เก ไอ้เกทำอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยโดนระเบิดดิสัส
เอ้า
ไม่เดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามไปแป๊บนึง
ทำไมมึงเบื่อขนาดนี้วะ
กู ไม่ก่อนนี้กูอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวกูตามไป
ใกล้ๆไหนมึงวะ
กูเกิด เรนเจอร์
เย็ดแม่ skeleton ธนู enchant ไอ้สัส
เห็นหินกูอยู่ไหน
อู้ตกน้ำอุ้ย
ของกูอยู่ไหนตั้ม
ก็อยู่ข้างล่างไง
ข้างล่างมึงตรงมึงเลยปะ
เออ มันจะขุดได้เยอะ โอ้โห มากันเป็นบอยแบนด์เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรบอยอะนะ ของกูตรงไหนวะไม่เห็นมีเลยตั้ม
อยู่ตรงโขดหินนั่นน่ะ
หายแล้วไม้ jungle กูหาย เออตอนเนี้ย
อุ้ยธนู enchant
กลางอาณาเขตดิ
เบียวลืม ไอ้เหี้ยแม่งมีแม่มด
เดี๋ยวทอง ก่อนเอาทองก่อนเดี๋ยวคับดาบเพิ่ม
มึงจะคาบดาบทอง
ไม่
อุ้ยไอ้
ไอเด็กเคียสองตัวเลยเหรอ สองตัวเลยเหรอเฮ้ยตั้มไม่ไหว
มาตรงน้ำมาตรงน้ำมาตรงน้ำจบเลยมาตรงน้ำคือจบ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตายตายตายกูตายแน่กูตายแน่แน่
มาตรงน้ำดิไอ้ควายเอ้ย
กูตายแน่แน่ กูตายแน่แน่
มาตรงน้ำดิ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีเพชรตรงน้ำมีเพชรตรงน้ำมีเพชร
เฮ้ยเหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาตัวใหญ่เลยมึงเอาตัวใหญ่เลยกูตัวเล็กตัวเย็กตัวเย็ก
ตัวเย็กมีกี่ตัว
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวกูแดกก่อน แม่มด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 ไอ้ชิติดพิษไอ้สัส
หนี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 
ติดพิษติดพิษติดพิษ
หนีดิมึงค่อยกินที่หลังดิ
แม่กูจะตายแล้วติดพิษไอ้เหี้ยกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหพ่อมือ
อุ้ยกูติดพิษ
ไอ้แม่ แล้วจะกลัวของไปตายใกล้ๆดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อย่ากูตายไม่ได้
โอ้ย
กู EXP เยอะกูตายไม่ได้กูตายไม่ได้
เชี่ยเอ้ยข้าวก็จะหมดละ โอ้ไม่นะโอ้โหเกือบตายเหี้ย
ตายปะวะ10 วิ อีก4หลอดที่เหลือ
ทันอยู่ทันได้อยู่
กูตายกูตาย EXP ที่กูสะสมมา
กูดูเองเพื่อนไม่เป็นไร
ไอ้หลอดเลย ไอ้บอสไอ้บอสข้าวกูหมด ถ้าลงนี่ก็คือแม่งเจอเบลล็อกแล้วนะ
เอาไหมล่ะ
อุ้ยไอ้บอสบอสบอสไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันมีนี่
ทำไมวะ
วาเดนมันมีวาเดน
เออว่ะวาเดนไอ้เหี้ย
เห็นแม่
ไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหี้ยวาเดนมันเก่งเกินไป
มึงกลัวเหรอ
มึง mark จุดไว้ได้ปะ
มึงกลัวเปล่า
กลัวดิเหี้ยวาเดนเลยนะไอ้สัตว์
มึงกลัวหรือเปล่า เฮ้ยค่อยๆดิ ต้องเดินย่องมันถึงจะไม่เกิด ไอ้ยี่นี่มีการเดินย่องนะ
คนอะไรเดินย่องวะ
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
ไอ้ตั้ม อีที่
ไม่มีเหรอไอ้เหี้ยกลัวอะไรวะ
ไม่มีเหี้ยเฮ้ย
อุ้ย ตกใจ
เหี้ยอะไรอ่ะมึงปักท็อตดิ
อะตกใจเล่นๆนะ
เสียงแปลกๆละกูว่าแปลกๆละ
อุ้ยมันเกิดแล้วมันเกิด
เย้ย
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะ
อุ้ยเฮ้ยใช่มันวะไม่ใช่มันวะ
มืดตื้อเลยเหี้ย ไอ้ไทยเหี้ยอะไรมึงอยู่ไหนเนี่ย โหยที่นี่ไวกว่ากูอีก
ไอ้เอ้ยน่ากลัววะ
เย็ดแม่
ไอ้น่ากลัววะ ไหนวะเฮียไม่เห็นเจอเลย
เอออะไรอ่ะ มืดมืดมืดกูมองไม่เห็นอะไรเลยตั้ม
น้อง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  ชื่อไหนวะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เดี๋ยวกูจะไปตรงไข่มาเลยนะกูจะไปขุดไข่มาเลยนะ
รีบๆขุดออกมา
3 2 1 ไหนวะไหนวะ เฮ้ย กลัวท่าไปดีแล้ว3 2 1
แตกแตกแตกเกิดเกิดเกิด วาเดนวาเดนเกิดขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยมันมองกูมองกู มันตีไกลได้ปะวะวาเดนอ่ะ
อุ้ยเหี้ยตกใจ skeleton
มันตีไกลได้ปะวะเฮ้ยกินตั้น
มันมีท่าตีไกลอยู่นะ
กลับไปแล้วมั้ง
อ๋อคือต้องตี
ตีรังมันแตกยัง
แตกเลยไอ้เหี้ยต่อหน้ากูเลย
แล้วก็กลับดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้บอสบอสไม่เอาแล้วบอสบอสไม่เอาแล้วบอส
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ตอนนี้เราหนีไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
บอสไม่เอาแล้วบอสเฮ้ยกูไม่เอาแล้วเพื่อน
ไม่จริงเราหนีมันไม่ได้แล้ว
กู กลับบ้านกลับบ้านแล้ว
กูตายกูตายตั้งกูตายเลย
อ้าว
ไอ้เหี้ยเราหนีมันไม่ได้
มึงหนีดิมึงหนี
กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวของมัน
โอ้ย อุ้ยไอ้บอส ไอ้บอส
มึงเห็นยังอย่าล้อเล่นกับระบบไอ้สัตว์
อุ้ย อู้ อู้
เหี้ยรู้ยังว่าอย่าล้อเล่นกับระบบอ่ะ
ขอร้องขอร้องขอร้องไม่ผมไม่อยากตายตอนนี้ โอ้ก็งั้นงั้นไอ้เหี้ยคิดว่าจะแรงอะไรขนาดนั้น
แรงดิเหี้ยโดนไปครึ่งหลอดมึงว่าไง
เจอกันเพื่อน
เดี๋ยวมึงขึ้นเลยเหรอ
เออขึ้นเลย งั้นงั้นว่ะไอ้เหี้ยวาเดนอ่ะเดี๋ยววันหลังกูมาฆ่ามึงแน่
โอ้ยสัตว์ลุมสองยังไม่ไหวเลยเหี้ยมึง
โอ้ยเราไม่ได้ลุมเลยเราหนีอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้เลือดมันมากกว่า
ไอ้เหี้ย
ที่เราคิดไปเยอะเลยนะเว้ย
มึงอย่ามาใจแบบใจปลาซิวดิ
ตั้มมึงเอาความจริงมาพูดไหมเราสู้มันไม่ได้หรอกว่ะ
ไม่ได้ ขนาด creeper เรายังสู้ได้เลย
โอ้โหที่คนเรื่อง creeper นะเว้ย